ยังไงกันแน่แอฟ ทักษอรลั่นไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเรื่องหนุ่มรุ่นน้องมาจีบ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการระบุว่าแจ็คเกอรีน นักข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ออกมาเผยเรื่องความรักของแอฟ ทักษอร ภายหลังถูกลือหนาหูว่ากำลังซุ่มคบเด็กให้หัวใจกระชุ่มกระชวย โดยยันว่าแอฟเคลียร์ว่าทุกคนที่ถูกลือไม่ว่าจะเป็นต่อ ธนภพ ตี๋ ธนพล หมอเน๋ง รวมถึงทิม พิธาไม่ใช่สักคนตอนนี้โสดเหงาจีบได้ แต่ล่าสุดแอฟ ทักษอรก็ได้โพสต์ในสตอรี่ถึงข่าวดังกล่าวพร้อมยันว่านี่ไม่ใช่สัมภาษณ์ของแอฟนะคะ แอฟยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยค่ะ แม่เล่นโพสต์แบบนี้ หรือ1ใน4จะมีหนุ่มคนหนึ่งที่ใช่หรือเปล่านะ ยังไงคงต้องรอให้แม่แอฟเป็นคนออกมาพูดเองน่าจะดีที่สุดค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ